นะครับสำหรับโต๊ะวันเกิดก็ลดทันทีนะครับ 30%
ใช่ครับผม
ฟรีเค้กฟรีค่าเปิดเหล้าพร้อมรูปถ่ายสวยๆแล้วกันนะครับผมนะฮะขออนุญาตฝากโปรโมชั่นดีๆไว้ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับวันอาทิตย์ถึงวันพฤหัสก็แล้วกันนะครับท่านไหนที่เข้าก่อน5
ครับผม จ้ะ
ทุ่มนะครับลดทันที
ใช่ครับผม
30% ค่าอาหารแล้วก็มิกเซอร์ก็แล้วกันนะครับผมหรือว่าจะเป็นวันศุกร์เสาร์ก็มีนะฮะ
ครับผม
ท่านไหนที่เข้าก่อน
4 ทุ่มครึ่งครับผม
4 ทุ่มครึ่งลดทันที 30% เช่นกันนะครับค่าอาหารแล้วก็มิกเซอร์นะครับผม
ใช่ ครับผม ใช่ครับผมแล้วก็มีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับน้องๆนักศึกษานะครับผมเพียงแสดงบัตรประจำตัวนักศึกษานะรับส่วนลดทันที 20% นะครับผม
ครับผมหรือว่าจะเป็นวันที่ 11 ที่จะมาถึงนี้นะครับเจอกันแน่นอนนะฮะสำหรับคอนเสิร์ตของ
ครับผม คุณฟ้าและก็คุณยูกินะครับผมไหทองคำนะครับ
นะฮะบัตรราคาเพียง
100 บาทต่อท่านเท่านั้นเองนะจ๊ะ
สำรองจองตัวได้ที่พนักงานก็แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวช่วงนี้ไปสนุกกันต่อแล้วกันนะครับ
ลมพัดพัดตอง ลัดตามคลองคูลานคูรี ดังมาบี วีน้องรอพี่ที่ผู้ยอดรวยสาวสีเมืองใหม่ น้ำตาไหล ลงแก้มย้วยย้วยวอนโปรดหน้าคำเจ้าช่วยให้ไออวยหัวใจ คืนมา เอาไปตอนหัวแล้วกันช่วงนี้ เฮ้เฮ้ เห็นเบาเบาเบา ใจน้ำหอนปวดร้าวใน สวงพระอาทิตย์ส่องแสงเต็มดวงน้องเป็นห่วง คนที่เคยสัญญา มาสัญญาเมื่อปีกลาย ไปแล้วทำไมไม่ มา ได้ยินเสียงวิหกนกกา รำมาหาเหมือนว่าจะ สัญญา น้องดูฟ้าต่อไปใดน้องน้อยให้พอเรื่องตั้งใจให้ปานาวันไอ้ฮักหัวใจของ น้องนี่คอยคอยหน่อยคอยใหญ่แนมหาคนไหนแนมได้ก็บ่เห็น เหี่ยวกระเซ็นไหลเต็มกายา น้ำตาไหลอาบริมลง คิดฮอดเด้ ฮอยกอดให้ฝันเป็นจริง โอบแขนน้อยอนงเอินดูดงพงไพร กราบไหว้องค์หลวงพ่อยอดรวย ให้แม่นั้นช่วยความรักเรายืนยาว ภูมิใจเด้ ความฮักมาลงข่าว น้องผู้บ่าวเกิดมาน้องใจจำ ไอ้บ่จำได้บ่สัญญา มันน้องมาของยอมเถิดพี่ อ้ายเอ้ย สร้างมามีสี สายลมดีๆ น้องนี้ยังเฝ้ารอคอย คอยและคอยแฟนคงเงินหามาจากบ่แรงละปากแก้มเงินหูหรือเป็นหูละสาวเมืองทางไกล ทุกหัวใจไหลได้บ้านนอก น้องนี่ต้องใจว่าห้อยหอยบ้านว่าห้อยหอยใจห้อย แต่งเพลงนี้ของลงต่อถึงใจ อยู่ที่ลมลมที่เสร็จลาตามดงตามป่าตามดอน ตามภูเขาลงพาผู้แก้มละง่ายขึ้นมาก่อน มากอดหอมแก้มมานอน มากอดหอมแก้มมานอน มากอดตอนอ้ายผู้ยอดรวย ไป สายลมกอดหูดังทาง สายลมกอดหูดังทาง ทางภูเขาบ้านแท้นอนนั้น เสียงเงินสังละลมเย็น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  แต่บ่นาน้องมารอละให้แฟนคนเก่า ฮักสองเฮาอย่าให้แพ้งา ให้คือเมืองทางสีเมืองเด้อ สีเมืองเด้อ ขอบคุณค่ะ